สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับเรามาดูผลออกนะครับฮานอย วันที่ 28 เดือน 6 พ.ศ. 2567 ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP ครับก็เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับก็เอาผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณตามสูตร นะครับวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9นะครับคัดได้เหลืออยู่แค่2ตัวนะครับ ก็มีโอกาส มามากกว่าเพื่อนนะครับหรือว่ามีโอกาสมามากที่สุดนะครับ ครับเรามาดู ฮานอยพิเศษนะครับก็ให้เด่นที่ 5 กับ 3นะครับไปเด่นที่ 5 กับ 3 ส่วนผลออกนะครับ ผลออก 4 7 5 4 6 นะครับ ก็เข้าตัวไม่ได้เน้นเนาะ ส่วนตัวเน้นไม่เข้านะครับเข้าที่5นะครับใครนำ5ไปวิ่งไปโลดก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับก็ 58 59 50นะครับก็ขาด57เนาะ วันนี้เมื่อวานนี้อยู่ข้างหลังขาด วันนี้ขาดข้างหน้านะครับ75 57ครับ57ขาดข้างหน้า เมื่อวานนี้ขาดข้างหลังวันนี้ขาดข้างหน้านะครับ ครับก็ถือว่าเข้า5วิ่งโลดนะครับก็5วิ่งโลด5775นะครับ เข้าตัวที่ไม่ได้เน้นนะครับ ส่วน3ตัวก็หลุดนะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกตินะครับก็ผลออกนะครับ3 6 8 4 7 3 6 8 4 7วันนี้ปกติเลขเด่นหลุดนะครับ เขาไม่มาก็ถือว่าหลุดนะครับปกติ ก็ หลุดไปแต้มหนึ่งนะครับ ถึงว่าจะขึ้นหรือลงนะครับก็มีโอกาสเข้าเพราะว่าตัวประกบมันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ มันเข้าทั้ง7ทั้ง8เนาะส่วนเลขเด่นของผมมันหลุด มันขึ้นแต้มหนึ่ง5ถึงว่าผมจับ5มันก็อยู่ข้างๆก็คือ6อยู่ข้างหน้าก็คือ4 4 5 6ผมจับที่5 <coughs> ไม่เข้านะครับไปเข้า6กับ4 ครับก็เป็น68 8ก็มีนะครับถ้าเป็น6นะครับ ถ้าเป็น4ก็4 7ก็มีจับยังไงก็เข้านะครับแต่ว่าเลขเด่นของผมมันหลุดนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิก ทุกท่านด้วยนะครับ ครับก็ถือว่า พิเศษกับปกตินะครับเข้าพิเศษเข้าวิ่ง โลดนะครับ5ส่วนปกติก็คือหลุดนะครับ ครับเรามาดู VIP กับ ฮานอย VIP นะครับผลออก37355 37355นะครับผมให้เด่นที่7กับ5นะครับก็ถือว่า ใครนำ7ไปวิ่งไปโลดก็ถือว่าเข้านะครับส่วน5เหมือนกันครับใครนำ5ไปวิ่งไปโลด ก็เข้านะครับ ส่วนตัวเจาะนะครับตัวเจาะก็เข้าที่73ตรงๆเนาะ VIP ครับ ก็73ตรงๆ ส่วน3ตัวมันมาเบิ้ลหรืออะไรมาหาบนะครับ373 3หน้า3หลังนะครับเก็บไว้ตรงกลาง ของผมมี2ตัวนะครับผิดไปแต้มหนึ่งก็คือ4นะครับมันมา3เนาะ มา3ก็ตัว3ตัวหลุดนะครับ3ตัวหลุด ก็คือไม่เข้านะครับ ก็ถือว่าเข้า7วิ่งโลดเข้า5วิ่งโลดแล้วก็ตัวเจาะ73นะครับฮานอย VIP นะครับ ครับเรามาดูแต้มรวมนะครับแต้มรวม3นอยนะครับพิเศษปกติ VIP นะครับ ผมก็แนะนำไปถ้าหากใครนะครับเล่นกิจกานะครับก็สามารถ เอา4กับ6ไปวิ่งไปโลดได้นะครับ ผลของกิจนะครับกิจออก87302นะครับก็แต้มรวมไม่เข้านะครับ ส่วนกานะครับ กาออก86004กับ86004ถ้าว่าใครเอาไปวินเล่นกาด้วยก็เข้านะครับเนี่ย เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ กับกาเข้าทั้ง4ทั้ง6เลยเนาะ กับ960กับ4กับ04กับกา กับเรามาดู3นอยของเรานะครับปกติ VA พิเศษปกติ VIP นะครับเรามาดูแต้มรวม4กับ6นะครับ ผมชอบที่6นะครับชอบที่6เรามาดูว่าปกติ A พิเศษเข้าไหมนะครับ พิเศษผลออกนะครับ4 7 5 4 6ก็มาทั้ง2ตัวเลย ทั้ง4ทั้ง6นะครับใครนำไปวิ่งบน ก็เข้า4ใครนำไปวิ่งล่างก็เข้า4ใครวิ่ง6ล่างก็เข้า6ส่วนโลดก็โลดเข้าทั้ง4ทั้ง6นะครับล่างซึ่งผมก็เคยแนะนำไปหลายคลิปแล้วนะครับว่า แต้มรวมนะครับส่วนใหญ่นะครับเลขมันจะ เข้าล่างนะครับ บนมันก็มาแต่ว่านานๆมันจะเข้านะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเข้าล่างนะครับ ก็วันนี้ก็เข้า4 6นะครับ มาทั้ง2ตัวเลยนะครับ ครับเราไปกันต่อที่ฮานอยปกติ เรามาดูแต้มรวม นะครับ แต้มรวมก็ ผลออก3 6 8 4 7ก็มาตั้ง6มาทั้ง4เฉพาะแต้มรวมนะครับมาทั้ง6มาทั้ง4 2ตัวเลย ก็ถือว่าเข้าทั้ง2ตัวนะครับ6 4ส่วนพิเศษก็6 4แต้มรวมนะครับ2 2น้อยนะครับเข้าหมดเลยนะครับเข้า2ตัวทั้ง2ชุดนะครับทั้ง2แนวทางนะครับ6 4 6 4ต่อไปครับ VIP ไม่มานะครับ VIP ไม่เข้านะครับ VIP ออก37355ไม่เข้านะครับ VIP แต้มรวมหลุดนะครับ ส่วนเรามาดูชุดวินนะครับชุดวิน นะครับดูพิเศษผลออก46นะครับ พิเศษเนาะออก46ล่าง46ล่างนะครับส่วน ปกตินะครับ ปกติก็ออก47ล่าง ปกตินะครับ ก็เข้าเห็นไหมครับ เรามาดูชุดวินถ้าจับวินนะครับถ้าจับวิน ก็ได้นะครับก็มี70 74 76 04 06แล้วก็46นะครับนี่คือชุดวินถ้าจับทั้งหมดนะครับจะได้ชุดนี้ มีพิเศษออกล่าง46ปกติออก47นะครับแต่ว่า4กับ6มา2ชุดอยู่แล้วนะครับทั้งบนทั้งล่างเลย สำหรับพิเศษกับปกตินะครับหลุด VIP ส่วนชุดวินเรามาดูกันนะครับว่าเข้าตัวไหน เข้าที่46นะครับ46ถ้าเราจับวินนะครับ46ส่วน7ก็47มา2นอยเลย ชุดวิน นะครับมา2นอยเนาะ ครับก็ นี่คือผลออกนะครับก็ถือว่าแต้มรวมนะครับเข้า แต้มรวมเข้าทั้ง2นอยนะครับพิเศษปกตินะครับแล้วก็ตัวเจาะเข้าที่ VIP นะครับ7337วิ่งลูดเข้าหมดนะครับ VIP วิ่งลูดเข้านะครับแต่ว่าปกติหลุดเนาะ ครับเรามาตามกันต่อวันที่29วันที่29นะครับ เดือน6 พ.ศ. 2567นะครับเรามาดู เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่2กับ5นะครับพิเศษ2กับ5ผมเน้นให้ที่5นะครับ เน้นให้ที่5เน้นให้ที่5จุดติด5ก็มี57 58 59นะครับ57 58 59ส่วนใครไม่ชอบเลข5ก็จับที่เลข2ครับ27 28 29นะครับ ส่วน3ตัวก็258นะครับ หรือว่าใครจะนำไปวินนะครับให้ยึดเลขเด่นเอาไว้นะครับก็2กับ5ตัวประกบอยู่ข้างหลังก็มี7 8 9นะครับ7 8 9นะครับส่วนตัวที่เกินมาก็ จะท่านจะเพิ่มเติมหรือไม่ก็ได้นะครับ นำไปวินได้นะครับ2 5 7 8 9นะครับนั่นคือชุดวินนะครับ กลับไปกันต่อที่แนวทางฮานอยปกตินะครับ ครับฮานอยปกตินะครับวันนี้ผมให้เด่นที่9กับ3นะครับ9กับ3ก็เน้นให้ที่3จุดติด3มี3 2 3 3แล้วก็3 4กับ3 2 3 3 3 4นะครับส่วน3ตัวนะครับ9 4 3 9 4 3ครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับฮานอยพิเศษฮานอยปกตินะครับแคปเอาไว้นะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP นะครับให้เด่นที่0กับ3นะครับให้เด่นที่0กับ3 ส่วนตัวเจาะไอ้0กับ3ผมเน้นให้ที่0เน้นให้ที่0นะครับ ส่วนตัวเจาะ0ก็มี04 05 06นะครับ04 05 06แล้วก็ ส่วนเลข3ตัวที่ผมไม่ได้เน้นนะครับท่านก็สามารถ นำไปเล่นได้นำไปใช้ได้เหมือนกันนะครับ3จะเป็น3 4 3 5แล้วก็3 6นะครับส่วนวันนี้ผมเน้นให้ที่0ก็ระวัง3กับ0มาด้วยกันนะครับ ระวัง3กับ0มาด้วยกันนะครับน่าจะถ้าเข้านะครับก็น่าจะไปล่างนะครับถ้าเข้าก็น่าจะไปล่าง เพราะเมื่อวานนี้เพราะวันนี้มันออก55ใช่ไหม55มันก็ ระวัง นี่แหละครับเลขล่าง03แต่ผมไม่ได้จับนะครับ03ไม่ได้จับ ซึ่งมันเป็นแต้มรวมท่านจะจับเองก็ได้เพราะว่าบางทีเลขเด่นผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะมาด้วยกันหรือเปล่าเพราะว่า นานๆมันจะมาครั้งครับส่วนใหญ่มันจะแยกกันมานะครับ แต่ถ้าว่ามันมาก็ จุดจับผมก็หลุดนะครับ แต่ถ้าว่าไม่มา ก็มีโอกาสลุ้นนะครับส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมให้ที่500นะครับ500หรือใครจะ503ก็ได้นะครับ503ก็ได้เนาะ50ติดอยู่ตรงนี้นะครับ50เพราะผมเน้นให้ที่0อยู่แล้วนะครับ เพิ่มเติมมาก็500หรือว่า503ก็ได้ นะครับ500หรือ503นะครับ ครับเรามาดูแต้มรวมนะครับแต้มรวมก็วันนี้ให้รูดที่0กับ3ให้รูดที่0กับ3ถามว่าชอบตัวไหน วันนี้ ผมชอบทั้ง2ตัวนะครับชอบทั้ง2ตัว แต่คิดว่า ตัวที่น่าจะมาไวกว่าเพื่อนก่อนเพื่อนก็น่าจะเป็นเลข3นะครับ3น่าจะมาปกติเนาะเพราะว่าปกติมีเลขเด่นที่9กับ3นะครับ9กับ3พิเศษก็ พิเศษไม่มีเลยเนาะพิเศษไม่จับไม่ได้จับเลยนะครับแต้มรวม ถือว่ามันก็มีโอกาสมานะครับแต่ว่าพิเศษกับปกติมันแย้งกันอยู่นะครับ บางที มันเคย มาแบบว่าพิเศษมาปกติไม่มานะครับแต้มรวมบางทีปกติมาพิเศษไม่มามันจะสลับกันบางทีมันก็มาด้วยกันทั้งคู่ อย่างเมื่อวานนี้ก็วันที่28เนาะก็มาทั้งคู่4646มาหมดเลยนะครับ ครับก็จะได้ชุดนี้นะครับแต้มรวมนะครับให้รูด0กับ3นะครับ300พิเศษปกติ VIP นะครับ หากท่านใดเล่นกิจเล่นกานะครับก็สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้นะครับ0กับ3นะครับ0กับ3แต่ส่วนใหญ่มันจะเข้ากาเนาะแต้มรวมแต่ส่วนใหญ่มันเข้ากาแต่ว่ามันไปจิตกับกามันจะขึ้นบนอย่างเดียวนะครับ แต้มรวมมันจะเข้าบนอย่างเดียวนะครับจิตกับกา แต่ถ้าว่ามันลงมาพิเศษปกติ VIP นะครับมันจะเข้าล่างนะครับ นี่คือแต้มรวมนะครับส่วนชุดวินนะครับถ้าท่านอยากจะจับเล่นเฉพาะแต้มรวมนะครับก็จับตามนี้เลยเนาะผมโอเคผมก็จับให้ดูแล้วนะครับ ก็จะเป็น78 70 73 80 83แล้วก็03นะครับซึ่ง03มันก็ติดอยู่ ตัวนี้นะครับ03ติดอยู่นะครับก็ระวังไว้นะครับ3ตัว500หรือว่า503ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จบแค่นี้นะครับก็เป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับทุกแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับบางตัว ที่ผมเน้นนะครับบางทีมันอาจจะไม่มานะครับอาจจะมาตัวที่ผมไม่ได้เน้นให้ก็ได้นะครับ ครับก็ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดี ในวันที่ 29 เดือน 6 พ.ศ. 2567 นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีหยิบจับตัวที่ถูกไปใช้นะครับ ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ